ขอเตือนคนวันเสาร์นะคะ ในวันที่ 20 นี้นะคะ เตือนเรื่องอะไรเอ่ย เตือนเรื่องของอารมณ์ นะคะ อย่าโกรธง่าย อย่างุนหงิดง่าย หรืออย่าใจใหญ่ใจกว้างใจนักเลงมากนะคะ จะทำให้เรามีปัญหากับคนใกล้ตัวหรือเพื่อนร่วมงานได้ นะคะ ในวันที่ 20 นี้ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพก็เตือนด้วยเช่นกัน นะคะ ส่วนสุขภาพระวังการอักเสบในร่างกายไม่ว่าจะเป็นทรวงอกช่องท้อง นะคะ แล้วก็สายตา ความดันขึ้นหรือยังตอนนี้ไมเกรนมีไหมนะคะ เพราะว่าตำแหน่งศีรษะนะคะ ไมเกรน นะคะ ความดันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะคะ ระวังในเรื่องของความเครียดด้วยสายตา นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ วันที่ 21 ระวังในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานนี้รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ โดนกดดันหรือว่าอึดอัดใจตัดสินใจไม่ได้ในเรื่องของงานนะคะ อาจจะเจ็บป่วยลางานหรือเปล่าอันนั้นไม่แน่นะคะ แต่ถือว่างานยังเยอะไหมยังเยอะอยู่ ในปลายสัปดาห์วันที่ 26 นะคะ ถือว่าดวงการงานคุณก็ยังมีเรื่องเครียดอยู่แต่ว่าถามว่าเงินทองเนี่ยได้คุ้มค่าเหนื่อยไหมได้ โดยเฉพาะสายช่างสายอาชีพที่มี ได้แสดงความสามารถแบบเต็มที่เนี่ย ในปลายสัปดาห์คุณจะคุ้มค่าเหนื่อย แต่ในวันที่ 23 นี้นะคะ ขอโทษที 21 นี้ระวังในเรื่องของความเครียด มันก็ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 23 นะคะ ระวังเรื่องของความเครียด เครียดเรื่องอะไรคะ เครียดเรื่องเพื่อนร่วมงาน เครียดเรื่องกับเจ้านาย มีปัญหากับเจ้านาย เครียดเรื่องการเงินนะคะ ระวังทะเลาะวิวาทคำพูดคำจาให้ระวังนะคะ แต่ถือว่างานเข้างานเยอะนะคะ ส่วนความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะได้ชวนกันนะคะ ไปเที่ยวนะคะ มีความสุขในตำแหน่งความรัก หรือถ้าใครบริหารเสน่ห์มากๆ ระวังจะมี ตัวเลือกเยอะ และจะทำให้คุณเครียดนะคะ เลือกไม่ถูกนะคะ ก็นำมาระวังเตือนสำหรับทั้งโสดและไม่โสดนะคะ อย่าสองใจเนาะ โอเค ไปต่อในเรื่อง แต่ว่าถามว่าลูกหลานบริวารช่วงนี้ให้ความสุขไหม เขาจะเป็น หนุนดวงเราในเรื่องของการเงิน หรือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ที่ผ่านมาการเงินคุณถือว่าดีนะ แต่ใช้เงินเก่งมากช่วงนี้นะคะ ไปต่อที่วันที่ 24 25 นะคะ 24 25 เป็นวันที่ดีของคุณเนาะ 25 24 เนี่ยดีเรื่องการอุปถัมภ์ค้ำชูการช่วยเหลือนะคะ การสื่อสารนะคะ ผู้ใหญ่เมตตานะคะ หรือว่ามีความสุขระวังน้ำหนักตัวขึ้นนะเนี่ยนะ อยู่บ้านก็มีความสุข ทำงานก็มีความสุขนะคะ โอเค วันที่ เตือนอีกแล้วนะคะ ก็คือวันที่ 25 วันที่ 25 อย่าเลือกงาน อย่าเกี่ยงงาน หรือว่าคุณก็ยังไม่ ไม่สบายใจในสายงานนะอาจจะเกี่ยวกับงานเยอะงานยุ่งหรือไม่ไว้ใจเพื่อนในที่ร่วมงานนะคะก็เป็นไปได้หมดหลายเหตุผลนะคะแต่ถามว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหมการเงินในวันที่26ถือว่า ดีปังนะคะแต่ก็วางแผนการใช้จ่ายนิดนึงช่วงนี้ใช้จ่ายเก่งนะคะแล้วก็ระวังการโดนหลอกโดนโกงแล้วเราก็อย่าไปโกงใครเช่นกันเนาะ ก็คือ ไม่เขาก็เราเนี่ยนะคะก็มีโอกาสนะคะเราก็ให้รู้จักยับยั้งชั่งใจนะคะในเรื่องของการใช้เงินเนี่ยสำคัญนะคะโอเคนะคะช่วง7วันนี้ก็ถือว่ามีไพ่เตือนคนวันเสาร์เนี่ย2ใบ นะคะเตือนในเรื่องของอารมณ์นะคะให้รู้จักโลภให้รู้จักว่าโลภโลภกดลงนะคะรู้จักยับยั้งใจแล้วก็ จะมีความเครียดในสายงานนะคะอึดอัดใจนะคะมีบางอย่างที่กดดันเราในสายงานหรือเจ็บป่วยห่วงงานเครียดกับงานทำงานไม่เต็มร้อยนะคะก็เป็นไปได้โดยเฉพาะสายตาและไมเกรนมีโอกาสถือศีลหน่อยนะคะช่วงนี้ทำบุญด้วยการถือศีลเนาะนะคะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะ โชคลาภมีไหมถือว่าเป็นคนที่มีเซนส์เกี่ยวกับตัวเลขอยู่นะคะ158นะคะ158แล้วก็10เนาะ ขอให้มีโชคมีลาภบริวารเป็นสื่อนำโชคหรือบ้านเล็กที่ให้โชคนะคะขอให้โชคดีมีชัยนะคะใน7วันนี้ตั้งแต่วันที่20ถึง26กุมภาพันธ์นี้นะคะก็แจ้งให้เรียบร้อยแล้ววันไหนควรระวังวันไหนดีวันที่ดีก็คือวันที่26นี่การเงินนะคะปังสุดๆขอให้โชคดีในทุกๆด้านแล้วกันนะคะ